ลงไปรับผู้โดยสารนะครับจากท่าเรือเอเชียทิกนะครับ ว้าว สามหนุ่มคนหล่อพี่น้อง
สบายดี กำลังจะ
สวัสดีครับบาร์เตอร์อยู่ท่าเรือสาทรนะครับผมตอนนี้กำลังจะข้ามเรือนะครับ
ข้ามเรือเนาะ
จะไป ไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชมไปทั้งวันเนาะเมื่อยเนาะลุงเนาะ
ไปไปไป
สุดยอดเลยครับผม
สู้สู้ไปต่อเที่ยวพี่น้อง
แต่ว่าเมื่อยก็ยังรอทุกคนเด้ <laughs> หน้ายังใสอยู่เด้แต่ว่าอาจารย์ใหญ่เฮาพูดแล้ว
ไปขึ้นรถเลยไหน
ไป ไป ไปเลยพี่น้องครับตอนนี้กำลังจะลงเรือนะครับผมเรือข้ามฟากนะครับ ปลาตัวเต็มไปด้วยนะท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับผม โอ้ เต็มเลยพี่น้องกำลังจะลง เรือนะครับท่านผู้ชมอะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับใครๆก็อยากจะไปเที่ยวไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมพี่น้องครับบรรยากาศ เห็นบ่พี่น้อง นี่เก็บภาพบรรยากาศนะครับผม โอ้โหเรือลินเนอร์นะครับท่านผู้ชม อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง ฝั่งโน้นจะไปเอเชียทิศนะครับท่านผู้ชม ภาพมันจะมืดๆเลยเนาะ อันนี้สะพาน สมเด็จ พระเจ้าตากสิน มหานครนะครับผม เห็นไหมครับ มีคนนั่งบนเรือเต็มเลยครับผม บาร์เบเตอร์ก็ยืนอยู่ข้างนอกนะครับ เสียงดังเลยเด้อครับผมอยู่บนเรือนะครับผม โอ้โห สะพานตากสิน เห็นบ่พี่น้อง ไวขนาดเลย ว้า สุดยอดเลยครับ ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนนะครับ เพื่อจะไปไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชม เห็นบ่ ว้าว นี่เห็นบ่พี่น้อง เรือสำราญนะครับ คือเรือลินเนอร์นะครับผม โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ ลงไปรับผู้โดยสารนะครับ จากท่าเรือเอเชียทิกนะครับ ว้าว โอ้โห ไอคอนสยาม จึ๊บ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  ว้าว เอเชียทีค เต็มเลยครับผม เต็มเลย ท่าเรือไอคอนสยาม ว้าย พี่น้อง ตอนนี้ขึ้นจากท่าเรือแล้วครับผม โอ้โห บรรยากาศนะครับ
งามแล้วนะปีเตอร์
หือ
ปีเตอร์เก็บ ช็อต งาม
ว้าย ยอดเลยครับ อันนี้ตึกหยังบ่าวมิน
ฮะ
นี่ บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้กันเด้อว่าตึกหยังเนาะ
แมนดาริน
ฮะ
แมนดาริน
นารินเหรอ
แมนดาริน
อ๋อ ป๊าด กลางคืน
คือแจ้ง
มาปิด
ปีเตอร์ โอ้โห ท่องเที่ยวพวกเรา
นี่แหละอันดับหนึ่งเลยนักท่องเที่ยวนี่ เพราะว่าหม่องเปิดไฟตรงนี้ โอ้โห โอ้โห อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็คลิปมาจากนี่เด้อ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายจ้า